เสน่ห์ของการลงทุนแบบหุ้นเติบโตเนี่ยมีมากมายกิจการจะเติบโตไปได้ดีขนาดไหนแต่ก็ต้องมีความเสี่ยงมีข้อควรระวังเนี่ย4ประการด้วยกันครับข้อที่1ผู้บริหารมักจะบอกว่าตัวเองเติบโตทุกปีเติบโตทุกปีกิจการจะต้องมีการเติบโตอยู่แล้วอันนี้ก็จะเพิ่งเชื่อเราต้องพิสูจน์ด้วยทฤษฎี 3 C C ที่1เขาเรียกว่า C Company คือบริษัทกิจการเองมีกลยุทธ์ในการเติบโตยังไงต้องเข้าไปศึกษาดูว่าเป็นไปได้ไหม C ที่2ก็คือ competitor คือคู่แข่งต้องดูคู่แข่งของเขาว่าคู่แข่งของเขามีการวางกลยุทธ์ยังไงมีการเติบโตยังไงแล้วมากระทบการเติบโตของเราไหม C ที่3เขาเรียกว่า customer หรือ consumer ก็คือผู้บริโภคหรือลูกค้าของเขายังคงมีการซื้อขายผลิตภัณฑ์กิจการเขาอย่างดีได้ขนาดไหนเอาละครับสบายใจละตอนนี้มีการเติบโตที่แท้จริงละผู้บริหารไม่ได้พูดเล่นๆละเป็นของจริงละก็มาดูปัจจัยที่2ว่ากำไรนั้นๆที่มีการเติบโตเป็นกำไรพิเศษหรือเปล่า เป็นกำไรอันเกิดจากสถานการณ์พิเศษที่มีการขายทรัพย์สินมีการเพิ่มอย่างรวดเร็วโดยบังเอิญหรือเปล่าเราไม่นับนะครับเราต้องนับแต่กำไรที่มาจากผลการดำเนินงานจริงๆแท้ๆนี่คือข้อที่2เอาละถ้าดูละเติบโตก็ใช่กำไรพิเศษก็ไม่มีเป็นของจริงแล้วก็ต้องมาดูข้อที่3คือการเติบโตนั้นใช้เงินเยอะไหมต้องใช้กระแสเงินสดเยอะไหมในการลงทุนทำไมล่ะครับถ้าต้องลงทุนและขยายก็ต้องใช้2เงินล่ะครับเงินกูกับเงินกู้เงินกูก็ต้องเพิ่มทุนอีกแล้วหรือเงินกู้ก็ต้องมีหนี้มากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่แล้วให้มันมีหนี้มากขึ้นแล้วก็ต้องพิจารณาดูว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ข้อที่4เป็นข้อสำคัญมากก็คือเมื่อพิจารณาจากทุกอย่างหมดแล้วก็ต้องมาดูว่าราคาเนี่ยแพงไปไหมเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหุ้นเติบโตจะมี PE ที่แพงแล้วก็ซื้อเข้าไปมันก็แพงถ้าอย่างเงี้ยต้องระวังอย่าให้ PE แพงเกินไป นะครับไม่ยากนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงผมขอเน้นอีกนิดนึงก็คือเรื่องของข้อดีข้อเสียข้อดีของหุ้นเติบโตก็คือถ้าเป็นกิจการที่ถูกต้องโอ้โหจะเป็นพลังแห่งการทบต้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ8เราจะเติบโตอย่างยิ่งใหญ่มาก ข้อเสียแต่ถ้าไม่ถูกต้องหรือแม้กระทั่งเติบโตน้อยกว่าปกติราคาหุ้นจะตกมาเลยและแถมว่าปกติในการเติบโตเนี่ยก็จะทำให้เราไม่มีปันผล แต่ก็ไม่ยากใช่ไหมครับนี่แหละครับคือเสน่ห์ของหุ้นเติบโต คุณเองก็เป็นนักธุรกิจหุ้นได้